คือทางที่น้องเห็นหนูอ่ะน้องก็จะพูดว่าพี่เกลมานี่หน่อยคือหนูก็จะเดินไปหาน้องแล้วน้องก็จะบอกว่าพี่เกลพาหนูไปซื้อขนมหน่อยหนูซื้อไม่เป็นน้องก็จะมีตังค์อยู่สิบบาทใช่ไหมน้องหนูก็เลยพาน้องเดินเข้าไปคนมันเยอะน้องเดินไม่เป็นแล้วก็ คือหนูก็พาน้องไปดูตรงปีโป้ตรงนั้นแหละตรงที่มันอยู่ข้างๆตรงนี้
น้องมัน
ปีโป้มีไส้กรอกมีเอ่อขนมสาหร่ายม้วนอะไรพวกนี้พอเข้าไปในสหกรณ์ก็
เดินเป็นไหม
จะมีขนมเยอะเลย
น้องเดินเป็นไหม เป็นเหรอ
แต่แต่หนูยังเลือกสิบอะไรแบบนี้ไม่ได้
หนูยังไม่รู้ว่าไหนห้าบาทสิบบาทเหรอ
ไปโรงเรียน
แล้ว
อะไรยังไง
อ่ะแล้วแล้วแล้วเห็นน้องได้ไง
ก็ก็น้องต่อแถว
น้องต่อแถวพอน้องเห็นหนู
ตอนที่หนูตอนที่
น้องเห็นหนูทำไง
น้องก็เรียกหนูตอนที่หนูกำลังเดินแถวมาน้องก็จะนั่งหันหลังเนี่ยเป็นชุดสีฟ้าคิดว่าโต๊ะมาบ่อย
เหรอ เวลาเห็นน้องหนูก็ไปทักน้องมั่งดิลูก
หนูก็ทักอยู่ไง
เออทักทุกวัน รู้ไหม
ถ้าหนูไม่เห็นนะ
ถ้าหนูไม่เห็นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเห็นก็ทักน้องแล้วน้องก็
หนูก็เห็นพี่อะ
เห็นไหม
แต่พี่ไม่เห็นเบล
เห็นก็เรียกพี่เกลดิพี่เกล
หนูเห็นครูนิกกี้พาพี่เกลอะไปโรงอาหารแล้วพี่เกลก็กลับมานี่
เหรอ โอเคโอเค โอเคไปโรงเรียนก่อน
ยังค่ะ
เอาไปโรงเรียนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
กี่โมงแล้วอะ